นะ แล้วเอาเรื่องของตำรวจขับชนขึ้นมาให้เพิ่นไล่เล่นๆ กัน พอดีกูจะเอาไอ้นี่มันให้ตาย เอา 8727 ที่มึงเข้ามาที่กูบอกว่ากูคุยในเรื่องของสมองวัดใจได้เหรอ บอกมาเลย เขียนมาแล้วใช่ไหมภาษาไทย ถ้าผัวกูตายโดนขับรถชน กูจะเข้าไปอยู่กับมันนะ ไหนนางพิมพ์นางพา ที่ว่าได้ขึ้นบ้านกูน่ะ ลูกใคร เอาบัตรออกมาเลย เอามาทั้งสองคนเลย ถอยไป ไม่ใช่เสียงบักสิทธิฤทธิ์ คำดีบุญ ถอยไป บักใดหงายปุ่มในกูมื้อนั้น บักสุริยัน เชื้อสิงห์ เห็นปะ ล่ะ หงายเล็ก มึงอย่ามาหงายเล็กกับกูเด้อ กูตบปากเด้อ ปุ่มหยังอะ สุริยัน เชื้อสิงห์ มื้อนั้น แค่นั้นน่ะ ถอยไปเด้อบักนี่ กูบอก อย่าขับแบบประสานงาเลย บ่ต้องมาเว้าดูกับกู เอาหนีไป คนเว้าบ่ได้